สิบสอง สิ่งที่ควรควรรู้ในเกม Stardew Valley Part สาม
I'm about to blow.
หนึ่ง เราสามารถเพิ่มมูลค่าน้ำผึ้งให้มีราคาแพงได้ โดยการนำ Bee House ไปไว้ใกล้ๆกับดอกไม้ที่เราได้ปลูกไว้ โดยปกติแล้วถ้าไม่ได้ใกล้ดอกไม้หรือดอกไม้โตเต็มวัย Bee House จะให้น้ำผึ้งป่าหรือ Wild Honey ราคาน้ำผึ้งจะขึ้นกับชนิดของดอกไม้ที่ปลูกไว้ใกล้ Bee House ได้แก่ Summer Sparkle Poppy Tulip Blue Jazz Sunflower และ Fairy Rose ซึ่งน้ำผึ้งที่มาจากดอกไม้ Fairy Rose จะมีราคาแพงที่สุด สอง การใช้จอบหรือโฮสามารถเคลื่อนที่ไปมาขณะขุดได้ โดยเราสามารถง้างจอบค้างไว้และเคลื่อนที่ไปมาเพื่อหาตำแหน่งในการขุดดินได้ อีกทั้งสามารถเคลื่อนที่ไปมาขณะใช้โบรดน้ำได้อีกด้วย
พูดพูดได้ใช่ไหมฮะให้ฟัง
พูด พูดได้สิครับ
โอเคนะพูดได้นะ
อะฮะ
อ่าก็คือเพื่อนกำลังดูดขวด
สาม หากเราใช้บั๊กในการจบเกมหรือโกงฉากจบภายในเกม Stardew Valley ที่ The Summit ผู้พัฒนาเกมได้ใส่บทสนทนาไว้ให้ผู้เล่นในตอนจบเกม อีกทั้งยังส่งเราไปนอนที่คลินิกของฮาร์วีย์ถ้าเราใช้บั๊กด้วย เพราะผู้พัฒนาอยากให้ผู้เล่นเล่นแบบใช้ความสามารถด้วยตนเอง
Coca-Cola espuma.
สี่ ไข่กบที่ได้จากการตี monster ซึ่งเป็นเครื่องประดับเอาติดตัวเราไปได้ หรือเรียกว่า trinket เราสามารถเอาไข่กบเนี่ยเอาน้องลงไปในตู้เลี้ยงปลาได้ ซึ่งน้องกบแบบก็จะมีหลายสีด้วย ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากการตี monster อีกทั้งน้องกบเนี่ยยังมีประโยชน์มากในการช่วยกำจัด monster อีกด้วย แต่ monster ที่น้องกบเนี่ยกินเข้าไปจะไม่ drop ของออกมา ห้า การเคลื่อนย้ายกล่องสามารถใช้มือเปล่าในการเคลื่อนที่กล่องได้ โดยการกดที่กล่องย้ำๆแล้วกล่องก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราต้องการจะให้กล่องเคลื่อน และสามารถใช้เครื่องมือได้แก่ pickaxe หรือ ether axe หรือขวาน hoe หรือจอบตีที่กล่องให้กล่องเคลื่อนที่ตามต้องการได้อีกเช่นกัน หก ความลับของกางเกงลุงลิวิส ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าจะหาความลับของกางเกงลุงลิวิสนะครับ ผมแนะนำว่าต้องเตรียมดาบ staircase หรือแล้วก็ของเพิ่มเลือดติดตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะงานนี้มีการเจ็บตัวแน่นอน ให้เรานะครับไปที่บ้านของลุงลิวิส พอเข้าไปในบ้านของลุงลิวิสแล้วนะครับ เราก็เอา staircase เนี่ยไปวางที่ห้องนอนของลุงลิวิส จากนั้นนะครับก็อยู่ในชั้นใต้ดิน เราก็หาทางไปเอากางเกงสีม่วงตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเอากางเกงลุงลิวิสแล้วเนี่ย มันก็จะมีกางเกงบินได้นะครับ บินไปบินมาทำ damage ใส่เราด้วย นี้เราก็ต้องหาทางขึ้นไปให้ไวที่สุด เพราะกางเกงตัวนี้นะครับตีไม่เข้าครับ แถมยังตีแรงอีกด้วย
What the?
เจ็ด อันนี้เป็น Easter egg ที่น่ารักดีนะครับ ให้เรานำ
Ancient Doll
ไปที่ชั้นหนึ่งร้อยในเมืองนะครับ แล้วก็โยน
Ancient Doll.
ลงไปในน้ำ พอโยนไปในน้ำเสร็จก็จะมีมังกรโผล่มาพร้อมกับแร่ชนิดหนึ่งออกมาด้วยเป็นแร่สีเขียว จากนั้นนำแร่ชนิดนี้นะครับไปที่หอของพ่อมดตัสโมเดสวิสาดพอเข้าไปในหอของวิสาดแล้ว เราก็ลงไปชั้นใต้ดิน แล้วนำแร่ชนิดนี้ไปใส่ตรงไม้เล็กๆจะมีน้องแมวส้มโผล่ออกมาพร้อมให้ดาบแก่เรา Easter egg ตัวนี้เป็น Easter egg จากเกมเทเลเรียซะด้วย เห็นได้ว่าจะมีเอฟเฟกต์จากกำจัด monster มาอีกด้วย
Bunda Rahma.
แปด อยากใส่รองเท้าเดิมแต่ให้มี stat ดีขึ้น โดยการนำรองเท้าสองคู่ หนึ่งคู่เป็น base หรือฐานในการเย็บกับอีกหนึ่งคู่ที่มี stat ที่เราต้องการ เราก็เอาสองคู่นี้ออกมาใช้ โดยเอารองเท้าที่เราคงไว้ใส่ในช่อง feet แล้วเอารองเท้าที่มี stat ไปใส่ช่อง spool จากนั้นถักเย็บเข้าด้วยกัน ทีนี้เราก็จะได้รองเท้าคู่เดิมแต่มี stat เพิ่มขึ้นด้วย
Amogus.
เก้า กระทะร่อนทองหรือ Copper Pan สามารถพกติดตัวไปได้ทุกที่โดยไม่เปลืองช่อง Inventory โดย Copper Pan สามารถใช้เป็นหมวกใส่บนศีรษะบนตัวละครได้ ทำให้เวลาไปร่อนหาแร่ที่แหล่งน้ำต่างๆ ไม่เปลืองช่องเก็บของตัวผู้เล่นอีกด้วย สิบ ถ้าสัตว์เลี้ยงของเรามีหัวใจเต็มทุกดวง น้องจะมีโอกาสเอาของมาให้เราได้ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ drop ของให้เราได้แก่แมว สุนัข และเต่า และมีเปอร์เซ็นต์การ drop ของดังนี้ สิบเอ็ด เราสามารถเลือก bobber ตกปลาได้ที่ร้านของลุงวิลลี่ เราเข้าไปในร้านของลุงวิลลี่ไปที่ตรงนี้กดเข้าไปก็จะมีให้เลือก bobber มากมาย เราสามารถเลือกได้ทุกอันเลยนะครับ แถมยังมี bobber ที่สุ่มตอนเราตกปลาทุกครั้งอีกด้วย
สิบสอง
หากผู้เล่นทำให้คุณปู่ภูมิใจในตัวเรา ซึ่งคุณปู่จะมาเข้าฝันและให้ของตอบแทนเรา
เมื่อคุณปู่มาเข้าฝัน วิญญาณของคุณปู่จะทำให้เทียนทุกเล่มจุดได้
การจะจุดเทียนได้ต้องมีการทำหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรายได้รวมที่เราหามาได้ จำนวนเลเวลในแถบ skill ของผู้เล่น Achievement หรือความสำเร็จภายในเกม มิตรภาพเพื่อนบ้านที่แสนดี และอื่นๆ หากเราทำสำเร็จคุณปู่ของเราก็จะมาเข้าฝันแล้วคุณปู่ก็จะเอ่ยกับเราต่างๆ นานา และภูมิใจในตัวผู้เล่นที่ทำให้ฟาร์มดีขึ้นกว่าเดิม วันรุ่งขึ้นคุณปู่จะให้ของตอบแทนเราอยู่ที่ศาลคุณปู่คือ
Statue of Perfection
ที่ผลิต Iridium Ore ออกมาทุกวัน ซึ่งคุณปู่มาหาเรามาเข้าฝันเราในวันแรกของปีที่สาม